พระราชาพระราชทานทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเนหะมีย์เป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของกษัตริย์ประเทศเปอร์เซียเมื่อเขาอธิษฐานด้วยความกล้าหาญเพื่อจะขอให้กษัตริย์ช่วยเขาในการฟื้นฟูกำแพงกรุงเยรูซาเล็มที่พังทลายลงแม้ว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่กษัตริย์จะช่วยเขาแต่เมื่อเนหะมีย์ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์และสิ่งแรกที่กษัตริย์ตรัสออกมาก็คือเราจะช่วยอะไรเจ้าได้อย่างไรเมื่อพระเจ้าใส่ความฝันอันยิ่งใหญ่ไว้ในใจของเราพระองค์ก็จะทรงจัดเตรียมคนที่เหมาะสมเพื่อที่จะช่วยเหลือเราไว้แล้วไม่เพียงแต่เท่านั้นกษัตริย์ยังทรงตกลงที่จะสั่งให้จัดหาไม้วัสดุก่อสร้างและเหล่าทหารอารักขาเพื่อจะปกป้องคุ้มกันเพื่อให้เนหะมีย์ปลอดภัยตลอดการเดินทางไปถึงเป็นพันไมล์เพื่อไปสร้างกำแพงพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรหาจริงๆครับเนหะมีย์บทที่สองข้อแปดพระคัมภีร์บอกว่าพระราชาพระราชทานทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าท่านเนหะมีย์จะแนะนำเราเขาจะบอกกับเราบอกว่าเมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ๆที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ถึงแม้ว่าในความคิดของเราเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีวันจะทำให้สำเร็จได้แต่จะมีคนที่ใช่เข้ามาตรงจุดที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นและจะช่วยเหลือเราทรัพยากรต่างๆจะปรากฏขึ้นมาการทะลุทะลวงจะเกิดขึ้นแก่เราเรามีข้อได้เปรียบเพราะพระหัตถ์แห่งพระเมตตาของพระเจ้าและความโปรดปรานของพระองค์จะอยู่เหนือชีวิตของเราที่จะคอยดูแลเราจนทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ความฝันที่พระองค์ใส่ไว้ในใจของข้าพระองค์และพระองค์จัดสรรทุกสิ่งไว้ให้แก่ข้าพระองค์โดยพระคุณของพระองค์และพระหัตถ์ที่อยู่บนชีวิตของข้าพระองค์ข้าพเจ้าจะทำได้สำเร็จในนามพระเยซูคริสต์เอเมน